แต่แต่งานก็ขึ้นดูว่าเนาะ
สบายดีทุกคน
แต่งานก็ขึ้นดูว่าเนาะ ขึ้นรถหุ่น
มางานดองต่อพี่น้องมาส่งบัตรเซิร์นเนาะพี่น้องเนาะ
แห้งเต็กย้ำกลางคืนกลางคืนแต่บ่ได้อยู่
เจ้าสาว
ว้าวคือกันเนาะกับน้อง
เอื้อยของคู่ดาวพี่น้องที่ไปซ้อนในแคมเพื่อนเฮาเลยเนาะ
จักหน่อยให้ให้เพิ่นมา
เออเอิ้นเอิ้นมาพิสลิงคู่นะ
แล้วเอาจานไว้เอื้อยเพิ่น
และแกด้วยแหละแกจานส่งไปให้เขานี่ เอาส่งส่งไปให้เขาคนละจานละจาน
เฮ้ยมันก็ยับไปด้วยอันเขาพูดน้ำเขาพูดเนี่ยยับไป
กะซีมีขับปูนพี่น้องเอ้ย แล้วก็เนื้อลาบเนื้อเนาะ
แล้ว
จะมากินข้าวสิ อันนี้เพื่อน เจ้าสาวพี่น้อง เขาเจ้าจัดทางหลังเลยเนาะเพราะว่าหน้าบ้านบ่มีนะเนาะ หน้าบ้านบ่มีเดินนี่เป็นหนทาง
พอแล้วสงสัยมาจัดน้ำกันดิเนี่ย อยู่อยู่ประเทศหนึ่งปั้นละสิบบาทเจ้าบ่าวกับเจ้าสาว
บ้านได้ก็ บ้านได้ก็จะเจ้าบ่าว
จักแล้ว
เบ้ยบ้านได้เจ้าบ่าวนะเฮ้ย
บ่ ขอถามนะ เจ้าบ่าวอยู่บ้านไหน
อยู่แกงกอกพี่
เด้อ
โอ้คนแก่งกอก
แม่นคนแกงกอก แต่ว่าเราไปอยู่สวัสดิ์แต่น้อยจนใหญ่ซื่อๆแต่ว่าพ่อแม่เขาเจ้าก็อยู่แกงกอกพุ่น
เออ โดยโดยโดย
เขาเจ้าไปเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นแล้วเขาก็อยู่พุ่นเลย
เออ อันนี้ค่ะบัตรเชิญสิบโมงสิบเอ็ดโมงเช้าเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าญาติพี่น้องเขาก็เจ้าเมื่อเบิดแล้วพี่น้อง คนก็สิบ่หลายไปได้พี่น้องเพราะว่าเขาจะมากินแต่เช้าเขาจะเมื่อไปแล้ว ไอ้มาบัตรเชิญก็เลยมาสู่มาคู่กับผ้า
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มาสามสามงานเลยมัน
สามงาน
งานสลายหรืองานหมัน งานนี่งานแต่งน้องแต่กับงานแต่งพี่น้อง
เจ้าบ่กินบ่กระปุ่น
ยังกินคือกัน โอ้ยน่าบัญชีเมื่อ จอกแตก
จอกแตก
แม่จะมานั่งฟังนี่กินเบียร์น่ะ
เอ๊ะเอาใส่นี่
แค่เช้านี่มานั่งใกล้ผีใหญ่เด็ก ไอ้เมียเสิร์ฟมันจะนั่งใกล้เมียเพิ่นโอ้ย
ผู้ไปนั่งแค่เมียมันก็ได้
ไอ้หมอซันนั่ง
อืม
อ่ะ จบไปแล้วอีกเพลงหนึ่ง
เออคุณเฮ้ยเจ้าบ่าวเฮ้ย โอ้โห อาชิแมนเสื้อขาวๆนะ
ลืมโทรศัพท์
ผู้ผู้เสื้อขาวๆพูน
ข่าวหลายคน
ผู้ มองมักแสงผู้เด้อผู้
เป็นจังหวะระบงซื่อๆก็ได้
เจ้าบ่าวสาวท่านผู้ชม
ปฐมฤกษ์ เริ่มแรก
นี่คือเจ้าบ่าวกับเจ้า
เอาให้เส้นกันแล้วกันเด้อ ทางแม่เล่นแล้วก็ ทางนั่งสร้อยแล้วก็ทางนั่งหลิวกันแล้วกัน เอาให้เส้นให้เส้น
อันนี้หมู่บ้านน้ำโมงเองเด้อพี่น้องเด้อกลุ่มหวยเนาะ แคมหวยพี่น้องจ้า
ทุกผู้ทุกคนกันแล้วกันเด้อ เจ้า เอาไก่เส้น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 กันแล้วกัน เพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่คู่บ่าวสาวกันแล้วกันเนาะ
ห่อนเลยพี่น้อง
พอแข่งไปสามงานเลยเฮ็ดอึ่งลึงอยู่เพิ่นอิ่ม พุ่งก็ออกเพราะพุ่ง
เสาเอ้ยบีบอยู่คือแบบเด้อ
เออนี่นะน้ำมันล่มอยู่ในนี้
คือนุ่มแล้วนั่นบ่ได้ออกกำลังกายบ่
ซะลืมถ่ายซะเอื้อยสอนมอไซค์ก่อนแอลมา
อืม คือบ่หิวมาเบิ่นอ่ะสันมาตั้งไว้ข้างนี้แน่นี่
เอาอยู่ใส่ครบกันแล้วบ่พ่อกันแล้วบ่
คอเขียวคอแดง
ตั้งลงเฮ้ย
นั่นท่านบอกว่าแล้วอาจารย์เขียวเพิ่นสิเมาผู้เดียวนะเพิ่นว่า
เย็นแน่ๆใส่น้ำแกงนะ
เอามาไว้ข้างท่างนี้ก็ได้ นี่นี่เอามาไว้โต๊ะตัวนี้เอามาโต๊ะ
เพิ่นสิเมาสองเลยเพิ่นว่า
เย็นทีมก่อน
นะเอาไว้เทิงโต๊ะทางหลังทางหลังทางหลังเออ
เอากะตัวแทนแขกตัวจุดต่าง
อยากได้ก็สิหยิบเอา
ห่วงอุบล
พี่น้อง
เอาเชิญ
กินแล้วไหมเฮ้ย
แล้วก็ทาง เจ้าสาวเพิ่นว่า แล้วก็
โทรมาบอกมึงบอก
ทางนางภูทรกันแล้วกัน
เมื่อวานนี้ บอกไปส่ง
เอาเฮเซนปรากฏแกกกลางเวที
เออมัน
ห้องระบบพิเศษ
มึงดูพี่น้อง
บอกมึงน่ะไปเติมน้ำมันนะ
ห้องนี้เป็นห้องของท่านแล้ว
มาอันบัตรเซินเพราะว่า
ให้ก้าวเขามาเอา
มาเฮิ่นห้องยืนปรากฏตัวกลางเวทีว่าซั่น
ท่านบอเอาแล้วอาจารย์ต้น
จานไปค่ะเจ
อีกแล้ว
พี่น้องตายสู้บ่ได้
ซาย คนมีเกียรติ
บ่ได้พ้อนเท่าได้ปีสู้
แมนคนมีเกียรติ
เจ้าบ่าวบอกว่าให้เป็นเมาเบิ้ลเลยเพิ่นว่า
มีเกียรติเห็นนั่นได้หน้าตา
เกลียด <laughs> โมเมนโมเมนเกียรติเฮ้ย
เอาเฮเซนเฮเซนเด้อมาอยู่มองใดใจ
เกลียด
<laughs> ไปยืนกัดแขวอยู่ในกลางวงเหรอ
ใด หาในโต๊ะในตั้งกับคือเก่าพี่น้องยกจอกยอดจอกกันไปนำ
ใครเนี่ยจากคนอยู่นี่สี่คนบ่
ดื่มเบียร์เย็นๆติดแม่หมักโม่
สี่คนสี่น้องนางพี่
มีอยู่
สี
น้อง
บ่ได้หมักโม่
น้องนาง
ซีน้องหลาหาน้องนาง
เบิดกระปุ่นจัดหนึ่ง
คือเก่าอยู่เปลี่ยนทั้งไปได้แบบนี้
ไฟดับ อ่าขับไป บ่มีผู้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเขาไปฟ้อนยืนแข็งเกเร ตายนะครูเฮาพี่น้อง นะครูคนสวยพี่น้องเอ้ย
เอาเพชรปานใด สบายดี
เออ หลังจากหั่นก็สิไปสอนลูกศิษย์คือเก่าพี่น้องเอ้ยอืม
เรื่อง
หอบลูกน้อยไปเจ้าสิตามให้ไผนี่
เอ้าจำไม่เอาเท่นนะ
อ่าใส่กระปุ่นน้ำบ่เฮ้ยเทนใส่อยู่บ่ ใส่กระปุ่นนะเฮ้ย
กินกับก็ได้นี่หรือมาใส่
ใส่บ่เฮ้ยเทน
ต้องใส่แล้วมันเยอะ
กินกับบ่ ไผ่กระดับบาทนี่พี่น้องเอ้ย
เป็นน้ำบ่อยร้อยห้องเพลงแล้ว
โอ้ยจะเป็นน้ำแซงข้ามพุ่นเลย
นะ ใส่พริกตามมันหนึ่ง
ยังยันยันยันเฮ้ยโคโซกกันได้
เป็นตาเพชรแต่นี่นาง
บ่เผ็ดปานใด
น้ำลายแตกจะปรุงแล้วนี่นะ
นี่
จะใส่ จะใส่น้ำตาลแล้ว
ได้กระซ่ากับกูเพี้ยนห้องมันเถาเด้
น้ำตาลใส่หนึ่ง
ห้องเช่นนี้นี่
เวลาไม่เถานั่นลากไปเบิดใช่กันนะ
จนจีเจ๊
เวลา
แน่คือว่ามือมีบนไป
เวลาร้านซ่า
อันนี้พัวคู่ดาวพี่น้อง อ่าโคซก พัว
จำเป็นจำเป็นเนาะ
โคซกจะเป็น หนึ่งแล้วได้พี่น้อง แล้วเจ้าฮักก็ได้ลูกหนึ่งเนาะ โอ้ย เลือดออกมาจากในน้ำกอในข้างผู้หัน
อ้าวไปหมุนน้ำ
<laughs> น้ำลายแตก
อีกแม่แม่น้อยมาให้ซ่องโทรมาเมื่อนะ
เอามึงสิเปลี่ยนให้มึงเต้นรถแหละ
ฮอน
เอามันฮ้อนซะ <laughs> สิมึงเปลี่ยนแล้วมาใหม่บ่
เบิ่งรูปเบิ่งในร่างนี่นั่น
คือว่าเสือเลิงๆหนึ่ง
รูปข้างในพุ่น
โอ้ยมันหนา
มันน่าอย่างส่งมาบะ
ป้าเหือมึงอีนาวมึงบ่รู้เปียกไปเป็ด
มันฮ้อนยังมาอยู่ หาใส่ซ้ายเดียวนะมา
ใส่ใส่เดียวเปียกเป็ดเป็ด
ใส่ไซส์เดียว กับกางเกงเมื่อวานนี้นะใส่มาอืม
โอ้ บัตรเซิร์นก็กำลังหลังมา
ใส่แล้วนั่นเหลือมาก เอาแบบคะแนนไปเพโลด
อืม ใส่นะเขาแนมเนาะ
กระเป๋านี่ก็ นี่โทรศัพท์
ไฟดับพี่น้องเอ้ย แขกคนก็ยังหลายอยู่นะ
แอมดิ พี่น้องเฮาสิมาหาเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนหยังประมาณ
แม่นยังอะนะ
พี่น้องที่ได้ส่งบัตเตอร์แล้วก็ ไป มาเซอร์กับเพื่อนได้ส่ง
อืม
แม่ส่งก่อนไหม
ซบ
อาฝากไปส่งนะอ่ะ
เอาไปปอดลงรถอีกเอาไปรถ
อ่ะ
แม่ไปปอดรถ
อืมอืมไป ของเฮาพอดีแท็กเอาไปลงเลย
ง่วงนอน
เอาเฮ้ย น้ำแข็งคือหมดเลยเฮ้ย
เมื่อจะถามว่าเราแกงเบิร์ด
อืม
อ้าวมันมีช่องแล้ว
อืม
มีแต่เงิน
ไม่เป็นไรค่ะ
อันนี้ อันซอยให้มันทำบุกแน่ร้อยบาท
ให้นางดาวจดรถ อ่ะเฮ้ยสีลมๆมาเลยบานนี้เรื่อย
เย็นแล้ว
เออ วางหันนะวืดวืด
ไปดับค่ะ
แต่ว่า
กินข้าวปุ้นพันเมิดมันกินก่อนหัน
ใส่กระปุ่น
ตาม <coughs> โอ้สิเปิดในตู้บัดนี้พี่น้องป้าทิ้งปากมันบักใหญ่ๆนี่
ไอ้เอ้ย
ก็ยังว่ารถเลี้ยวเบิ่งรถห้างๆว่ามีเครื่องเสียง
เออรถห้างพันโอ้ห้างห้างคูณข้ามได้หัน
อันนี้
รถมอนั่นน่ะ รถให้กู้นั่นน่ะ
มันเป็นรถอัน เขาเจ้าสิเปิดเพลงหยังบัดนี้พี่น้องคือสิดังอยู่
มันมาอยู่ใน
เฮือนครัวมีไผไหนเฮ้ย ฮะ
แล้ว
อ้าว
เขาจีล่าง
จะไปเฮือนครัวจะบ่ได้เบิ่งบ่ซะ
มาแต่เหี่ยว
โอเค ก่อนป้าบ่เห็นหน้าอีจอยตั้งหลายมื้อจอยจอย
เสียฮิตเสียฮิตเข้ามา
ยัง
เน่ามึง
ยังบ่ได้ต้องใด
ต้มแล้ว อันนี้ตองแล้ว
บ่ได้ต้อง
ใส่เสื้องามจบดีมันก็ใส่ลื่นขลาดทางในนะมะ
ไม่มันยังบ่มีน้ำแข็ง
มึงดูมันแต่งหน้าแต่งตา โคตรงามเลย มึงได้บัตรเชิญบ่ บาด อีจอยได้บัตรเชิญเทน มันได้บัตรเชิญ
เสี่ยวบ่น่ะ บ่เสี่ยว
อีเน่าอันนี้มึงผสม กูกินเหอะ
หมอนี่เด้อหาสิว่าหมอนี่อุ้มลูกตามเมียหมอนี่ละแล่นน้ำเมีย
ก็ใส่เส้น เออเอาใหม่มา
เว้าหยอกซื่อๆเนาะ
ใส่มัน
ฮักกันต้องจังหยอกกัน
<coughs> มันไปเอามาให้กูล่ะ อืม